วันนี้พลังงานไพ่จะบอกอะไรกับคุณ เรามา random กันนะ เป็นดวงโดยรวม เป็นดวง random นะ วันนี้พลังงานไพ่จะบอกอะไรกับคุณ ภายในวันนี้ พลังงานไพ่จะบอกอะไรกับคุณ สามใบนะ คุณเป็นผู้หญิงที่สวย คุณเป็นผู้หญิงที่มีออร่า The High Priestess คุณเป็นผู้หญิงที่สวย วันนี้พลังงานไพ่จะบอกคุณว่าคุณจะมีโชคลาภด้านการเงิน สิบเหรียญประสบการณ์ก่อน โชคลาภการเงินเข้ามาอย่างแน่นอน คุณมีการเฉลิมฉลอง คุณมีการเลี้ยงฉลองกันอย่างใหญ่โต คุณมีความสุขกับเพื่อนฝูง คุณมีความเฉลิมฉลอง คุณเป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวเองสูงมากๆนะ คุณเป็นคนที่เก่ง คุณเป็นคนที่อยู่ได้ด้วยตัวเอง คุณเป็นคนที่ มีความ เป็นคนที่มั่นใจตัวเองสูงมากๆ ที่เด่นสุดคือคุณมีโชคด้านการเงิน สิบเหรียญ ประสบการณ์ก่อน